เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับผมนะฮะ TheSoraXD คนเดิมนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสปอย Kamen Rider Geiz นะครับ จากเรื่อง Kamen Rider Zi-O นะฮะ เป็น Kamen Rider Geiz Majesty นะครับ คือหลังจากที่ผมได้ดู เรื่องนี้นะครับ แบบ RAW แล้ว RAW คืออะไร RAW ก็คือ เป็นหนัง นะครับ แต่ว่าจะไม่มีซับ คือเราดูได้แต่เราไม่เข้าใจในเรื่องอะไรประมาณนี้นะครับ ผมดูมาแล้วก็เลยอยากจะมาเล่าให้ดูว่าใครเป็นตัวร้ายใครเป็นพระเอกอะไรอย่างนี้นะครับ คือเรื่องนี้นะครับ เรื่องนี้เกิดจากวอตขาวนะครับ วอตขาวเนี่ยได้เข้าสู้กับ DN นะฮะ Mask Rider DN นั่นเองจากเรื่อง Kamen Rider Decade นะครับ ได้เข้าสู้กับ Kamen Rider DN ฟัดเหวี่ยงฟัดไปฟัดมาสู้กันก็ไม่นานมากนะครับ วอตขาวใช้ร่างชิโนบินี่นะฮะร่างชิโนบิในการสู้ ก็สู้กันไปสู้กันมา โดน Mask Rider DN นะครับ ยิงกลางหน้าอกนะครับ ปลิวกระเด็นเลยนะฮะ จากนั้นนะครับ Kamen Rider DN นะฮะ ได้ใช้ Final Attack Light นะครับ ยิงใส่วอตแบบเต็มๆนะฮะ หลังจากนั้นวอตก็ระเบิดนะฮะ ตาย ตอนแรกก็คิดว่าตายแล้วฮะ ระเบิดขนาดนั้นนะ แต่ท่านผู้ชมที่ติดตามซีรีส์ Kamen Rider Zi-O นะครับ ก็จะรู้นะว่าวอสเนี่ยมีพลังอะไรของร่างชิโนบินะครับ ปรากฏว่า กลายเป็นหุ่นเฉยเลยนะครับผม DN เราถึงกับงงเลยทีเดียว กลายเป็นหุ่นแบบนี้รอบ2นะฮะ DN เดินเข้าไปดูเอ้ย อะไรกัน อะไรประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นวอสก็ไปโผล่ข้างหลังของ Mask Rider DN นะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยวอสนะครับก็ใช้ Light Watch เปล่าเนี่ยดูดพลังของ DN นะครับทำให้ได้พลังของ DN มานั่นคือ Another DN นะครับ ขอข้ามฉากนี้ไปเลยแล้วกันนะครับ ก็หลังจากนั้นนะครับวอสเนี่ยก็ได้ไปเจอกับเกสหรือ Kamen Rider Geiz นั่นเอง หลังจากนั้นวอสก็ได้แปลงร่างกลายเป็น Another DN เพื่อสู้กับเกสนะครับ โดยการกลืน Light Watch Another DN เนี่ยเข้าไปในตัวเองนะครับ ผมก็ได้อัดมาไว้ให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ลองไปดูกันเลยครับ
計画の最終段階だ。
หลังจากนั้นนะครับวอสขาวเนี่ยหรือว่า Another DN เนี่ยก็ได้ใช้พลังอะไรสักอย่างเนี่ยใส่เกสนะครับทำให้เกสเนี่ย จำความทุกอย่างได้ และ ทำให้ตัวเองเนี่ยไปเห็นอดีตก่อนที่ตัวเองจะตายนะครับ ก็คือก่อนที่ Kamen Rider Zi-O เนี่ยจะเขียนเวลาขึ้นมาใหม่ ก็คือตอนจบของ Kamen Rider Zi-O นั่นเอง ทำให้เกสเนี่ยได้ไปเห็นตัวเองนะครับ ก่อนที่จะตาย หลังจากนั้นนะครับ โทคิวะโซโกะนะครับหรือว่าคาเมนไรเดอร์ GO เนี่ยกับซึคุโยมินะครับก็ได้ถูก Another Diend เนี่ยวิ่งไล่มานะครับวิ่งไล่ต้อนมาและเกสกับวอสเนี่ยที่จำความได้แล้วเนี่ยก็เลยวิ่งตามมานะครับพร้อมกับคาเมนไรเดอร์ Diend นะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยไคโตะนะครับหรือคาเมนไรเดอร์ Diend เนี่ยก็ได้เขียนอะไรสักอย่างนะครับลงไปในแท็บเล็ตของวอสนะครับวอสขาวนะ ก็ได้เขียนลงไป ประมาณว่าให้ GO เนี่ยหรือโทคิวะโซโกะเนี่ยกับซึคุโยมินะครับ ได้ชิคูไดเวอร์ หรือแบบเขียนให้แบบว่า ให้ซึคุโยมิเนี่ยกับ โซโกะเนี่ย ได้ชิคูไดเวอร์ขึ้นมานะครับเป็นของตัวเองและก็ได้อย่างนั้นจริงๆฮะนี่ฮะ ได้เป็นแบบนั้นจริงๆ ทั้งไลฟ์วอชของตัวเองแล้วก็ชิคูไดเวอร์นะครับได้มาตามที่ต้องการหลังจากนั้นนะครับเขาก็ได้เข้าต่อสู้กับ Another Diend ทั้ง4คนนะฮะ Another Diend ก็ไม่น้อยหน้านะครับก็ spawn ลูกน้องมาค่อนข้างเยอะนะฮะประมาณสัก 20-30 ตัวนะฮะพวกเขาก็ได้แยกกันไป4คนเนาะไปช่วยเกสเนี่ยกำจัดลูกน้องก่อนนะครับก่อนที่จะมากำจัด Another Diend นะฮะ หลังจากที่ทั้ง4คนนะครับกำจัดลูกน้องของ Another Diend จนหมดนะฮะเกสเนี่ยก็ได้เข้าต่อสู้กับ Another Diend คนเดียวนะครับแต่สุดท้ายก็ไม่ไหวนะฮะถูก Another Diend ปล่อยพลังทีเดียวถึงกับ กระเด็นคืนร่างเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับไคโตะเนี่ยก็ได้โยนการ์ดพระรองทั้งหมดเนี่ยโยนลงไปให้เกสนะครับ ทำให้หลอมรวมกลายเป็นไรท์วอชเกส เมเจสตี้นะครับ
のプレゼントだ。受け取りたまえ。
หลังจากนั้นเกสก็ไม่รีรอนะครับแปลงร่างกลายเป็นเกสมาเจสตี้ทันทีเลยนะครับแล้วก็เข้าสู้กับ Another Diend คนเดียวนะครับ หลังจากสู้กันไปสักพักนะครับเกสของเรานะครับก็ได้ใช้ท่าไม้ตายนะครับในการปิดฉากนะครับ แล้วก็ใช้ Time Burst เนี่ย Rider Kick ใส่ Another Diend นะครับทำให้ Another Diend เนี่ยทน damage ที่ค่อนข้างแรงไม่ไหวนะครับระเบิดครับตู้มแบบใหญ่นะค่อนข้างใหญ่ หลังจากนั้นวอสก็คืนร่างนะครับทำให้ Diend เนี่ยหรือไคโตะเนี่ยได้รับพลังคืนนะครับได้การ์ด Diend คืนมานะครับ หลังจากนั้นนะครับวอสดำก็ได้มาจัดการกับวอสขาวนะครับโดยการดูดกลืนเข้าไปเลยนะครับหรือว่ากินนั่นเองครับทำท่าอร่อยด้วยนะ หลังจากหมดเรื่องแล้วเนี่ยเกสนะครับก็ได้ซัดหน้าไคโตะไปหนึ่งทีนะครับด้วยเหตุผลอะไรก็ไม่ทราบนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการสปอย Geiz Majesty นะครับคงไม่สปอยหรอกมั้งเนี่ยคงเป็นแบบบอกทั้งหมดเลยมั้ง ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องนี้เป็นแค่ฉากต่อสู้นะครับฉากเนื้อเรื่องก็ตอนนี้ยังไม่รู้นะครับคงต้องไปรอดูหนังจริงนะฮะ ก็รอดูต่อไปครับ